สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง BBkmm นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาสุ่มกล่องกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เป็นชุดที่แบบน่ารักมากครับทุกคน เดี๋ยวเราเรามาดูของแรกกันหน่อยครับทุกคน นี่เลยครับ นี่เป็นวิดีโอเปิดตัวชุดทุกคน และน่ารักอ่ะ นี่เหมือนสัตว์เลี้ยงด้วยทุกคน อื้อหือ อื้อหือ ชุดโคตรน่ารักทุกคน ชุดสโนว์สวีทอาร์ตนะครับ แล้วก็นี่อ่ะ พอเราใส่หัวแล้วแบบโคตรสวยเลย คือสวยมากครับทุกคน โอ้ชุดใช้หก หกอันเลยนะครับ อัญมณีหกชิ้นนะครับ แล้วก็หัวใช้อีกสองครับ ความแปลกก็คือว่านี่ครับ มันเหมือนเป็นโบอะครับทุกคน แล้วถ้าเราใส่เฉพาะโบ อ๋อ มันจะมีแค่นี้เลยทุกคน ต่อไปก็เป็น เครื่องร่อนทุกคน นี่ครับเครื่องร่อน แต่ดูผมทุกคน โคตรดีครับ แล้วก็กระเป๋าครับ กระเป๋าก็สวยทุกคน อันนี้เวลหนึ่งน่ารัก เวลสองครับ แล้วก็เวลสามทุกคน นี่ครับ มีท่าด้วย ท่าแบบ น่ารักน่ารัก มีล็อบบี้ครับ แต่ล็อบบี้ไม่เข้าเท่าไหร่ทุกคน ไม่สวยเลย ซึ่งพวกเครื่องร่อนเนี่ยใช้สามเหรียญนะครับ กระเป๋าสองนะครับ ท่าก็หนึ่งนะครับ ล็อบบี้ก็ใช้หนึ่งทุกคน เราไปดูสกากันหน่อย นี่เลยครับสกาเอลทุกคน ก็สวยดีทุกคน แต่ผมเฉยๆนะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมว่ายังมันยังไปได้อีกทุกคน เอฟเฟกต์พิเศษการกำจัดครับทุกคน อันนี้ก็สวยครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ระเบิด อืมอันนี้สวยเลย อันนี้สวย รูปร่างขั้นสูงครับ ก็ เฉยๆอ่ะทุกคน นะครับ ประกาศการกำจัดนะครับ อันนี้สวย เสียดายปืนนิดนึงครับ เอฟเฟกต์โจมตีนะครับ ก็ได้อยู่ ก็เป็นเหมือน สกาน้ำแข็งอะทุกคน แล้วก็ใส่เครื่องประดับได้ด้วยนะครับ รูปลักษณ์สูงสุดนะครับทุกคน ขอใส่ของแต่งหน่อย โอเค พอใส่ของแต่งแล้วสวยนะทุกคน ออกมาโคตรเข้ากับปืนเลยครับทุกคน ของแต่งโคตรสวยอะพอใส่เข้าไปปุ๊บอะครับทุกคน แล้วก็ emotion ตรวจสอบครับ นี่ครับ เหมือนแกะอะไรข้างหลัง loot box ครับ เฮ้ยมีเสียงด้วยเหรอ น่ารักดีครับทุกคน skin ตัวมัมคืออะไร อ๋อ เป็นตัวเลขการฆ่าครับทุกคน โอเคครับ เรามาต่อเลยครับ ซึ่งถ้าเราสุ่มไป ยี่สิบ ครั้งก็จะได้เศษท้ายทุกคน แล้วก็ สี่สิบ ครั้งเป็นที่ห้อยนะครับ แปดสิบ ครั้งก็เป็นกรอบครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งเป็น material ทุกคน สองร้อยห้าสิบ เป็นอัญมณีครับ เป็นเหมือนอะไรอมยิ้มเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าทุกคน เอาครั้งแรกเลยครับ ฟรีครับอันนี้ เหมือนมันเป็นคูปองมาให้ทุกคน เนี่ยครับ สิบครั้งทุกคน ไปเลย โอ้ อันนี้สุ่มแล้วเหรอ อือหืออันนี้คืออะไร เศษชิ้นส่วน <laughs> สุ่มไปสิบสองครั้งเหมือนไม่ได้สุ่มทุกคน มา มาต่อครับ สิบครั้ง ห้าร้อยสี่สิบ ยู ซี ครับ กล่องที่ยี่สิบทุกคน มายากซะแล้ว ต่อไปรอบที่เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบทุกคน มันผ่านไปเร็วอะหรือว่าเอฟเฟกต์มันบั๊กวะ มารอบที่เท่าไหร่ สี่สิบ โอ้โห อ่ะทุกคนดูแล้วกัน ห้าสิบครั้งนะครับ ก็ไม่ได้อะไรเลย นี่ครับ รับข้างๆก่อน นี่ ได้เครื่องประดับมาแล้ว <laughs> อือหือ เหมือนไม่ได้อะไรเลยจริงๆทุกคน โอเค มาต่อกันหน่อยทุกคน แต่มัน เนี่ยครับทุกคน ไม่ไหวอ่ะ อ่ะ นี่การันตีอัญมณีทุกคน เกินไหม หนักเกินไปครับทุกคน โอ้โห เราค่อยแลกหัวอย่างเดียวพอครับทุกคน อย่างอื่นก็ไม่เอา โอเค ผมขออีกนิดแล้วกัน ก็อัญมณีนะครับ อืม ได้ระเบิดแล้วทุกคน <laughs> เหมือนจะดีใจอะครับ <laughs> ได้ระเบิดละ แปดสิบครั้งได้ระเบิดมาลูกหนึ่งครับทุกคน อ่ะ ได้มา อุ้ย อ๋อ อัญมณีเว้ยทุกคน เริ่มมาแล้วทุกคน ใช่ไหม นี่ครับ ได้มัวตอฟแล้วทุกคน อือหือ ก็ เหมือนมันสงสารเนาะหรือว่ายังไงอะรับของก่อน อ่ะ ขออีกรอบ รอบสุดท้ายแล้วทุกคน ชุดเลยไหม ชุดทีเดียวก็คือเท่เลย ปึ๊บ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ยรัวว่ะ ได้กระเป๋าด้วยว่ะ เฮ้ย ดีอ่ะ โอ้โห ขออีกรอบ ขออีกรอบ เฮ้ย วิ ทุกคน เหมือนมันบั๊กเลย แต่ ยู ซี หมด ขอเติม ยู ซี แป๊บ นี่ครับ มาใช้อันนี้ก่อน อุ้ยได้มาสามพันทุกคน ขออีกหน่อยแล้วกัน มันเหมือนกำลังมาทุกคน อุ้ย มันไปแล้วยังเนี่ย เอา เอาอีกทีอีกที ร้อย ร้อยห้าสิบกล่องทุกคน อุ้ย เกลือว่ะ ขออีกหน่อย สุดท้ายแล้ว อือหือ หนัก รับของก่อนครับ ก็ผม พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่า หมดแล้วทุกคน นะครับ อยากแลกแล้วทุกคน เนี่ยมันแลกชุดได้อะทุกคน เนี่ยทุกคน เนี่ยครับ แต่มันไม่มีโบทุกคน ถ้าไม่มีโบมันได้แค่เนี้ย เอาแค่นี้ไปก่อนทุกคนนะ อันนี้ส่วนที่แรกครับทุกคน แต่ปืนผม อืม ผมน่าจะทิ้งปืนเลยนะ ใช่ไหม เราควรทิ้งใช่ไหมปืน มีไอเทม อ๋อ ทุกคน นี่ครับ มี ยู เอ็ม พี น้ำแข็งมาด้วยนะ ถ้าใครจะแลกก็มาจัดได้เลยทุกคน นี่ครับ เรา แลกได้สองอันทุกคน นี่ทุกคนมันหกอันแล้วอะ แล้วก็โบเราค่อยแลกทีหลัง เป็นไง ทุกคน คิดว่าไง จัดไปเลย นี่ อือหือ น่ารัก อือหือ นานมากเลยครับผม ปกติไม่ค่อยได้ใช้ชุดชุดทองทุกคน แต่รอบนี้แลกเลยครับ เพราะว่า โอ้โห น่ารักเกิน มาใส่กันหน่อยทุกคน นี่ทุกคน แล้วดูกระเป๋า อื้อหือ กระเป๋าน่ารักทุกคน แล้วปืนต้องคู่กับปืนอะไรอะ ยูซี่เหรอ โอเค นี่ครับ เป็นไงทุกคน เซตนี้เลยครับทุกคน อือหือ รอโบอีกที ถ้าโอ้โห ได้โบอีกทีคือสวยเลยทุกคน นะครับ พลาดไม่ได้จริง ชุดนี้ ถ้าใครลองสุ่มกันแล้วก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยทุกคนเป็นไงบ้างเกลือไม่เกลือนะครับสำหรับผมผมว่าไม่เกลือนะรอบนี้ ถือว่าไม่เกลือ แต่ตอนแรกเหมือนจะเกลือครับ แต่ว่ามันก็ออกดีเหมือนกันทุกคนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่องนะครับ ก็ได้ชุดมาแล้วนะครับ ซึ่งไม่ใช่สุ่มนะครับ ผมแลกนะครับ และถ้าใครจะเติม ยู ซี ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า search ในเพจก็ได้นะครับ BBkmm Shop นะครับ ยู ซี ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวผมยืนในหน้าล็อบบี้น้องเขาหน่อย เนี่ย โอ้โห โคตรเข้าล็อบบี้ทุกคนนะครับ อันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน ไปแล้วทุกคน
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม ยู ซี ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแนะนำเพจเติม ยู ซี by Admin Export นะครับ เพียงแค่ใช้ ไอ ดี ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม